ขอบคุณพี่นีบ้าง
ครับก็จริงๆมันก็มีสิ่งที่แบบ เราได้เรียนรู้จากกันและกันคือเราก็มีความถนัดที่แบบว่าแตกต่างกัน แล้วก็เหมือนก็ได้ซึมซับ สิ่งที่ดีของกันและกันใช้คำนี้ดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าในอนาคตมันก็จะแบบมีเส้นทางที่ เรา น่าจะแบบได้เรียนรู้ไปด้วยกันอีกเยอะเลย ครับก็พวกเราสองคนก็พยายามจะแบบ พัฒนาตัวเอง ขอบคุณกันและกันด้วยที่แบบว่า คอยช่วยเหลือกันแล้วก็คอย ส่งเสริมพัฒนากันมาตลอดซึ่งก็ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนก็เหมือนเป็นแบบ แรง positive energy ที่แบบ ทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราตื่นมาแล้วเราอยาก สร้างสรรค์ผลงาน ที่ ดีที่แบบ พยายามจะทำออกมาให้ดีครับ
OK ចំពោះ Sky គាត់ថា